หนูหนูโอเคไหมลูก
น่า
สวัสดีค่ะ
รักอ่ะ น่ารักอ่ะ
จ้า
ขอถ่ายรูปด้วยค่ะคริสตินครับของขวัญนะคะนี่คริสตี้ค่ะ
แนะนำตัวสิคะ โอเค วันนี้สามคนนะ จะต้องโชว์ความสามารถพิเศษด้วย
สามคนนะ
สามคน
อย่าทำให้เสียชื่อ
เดี๋ยวเอาไวเลสมาติดให้นะจ๊ะ
หมาเหรอคะ ใช่ พี่ทุกคนสวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ ครั้งแรกกับการเปิดบ้านตื่นเต้นมากเลยอ่ะ เป็นรายการที่อู้ฟู่เพราะว่าทีมงานเยอะมาก
เฮ้ยสวัสดีปีใหม่นะจ๊
นี
สวัสดี่ปีใหม่นะคะ
ะ สวัสดีปีใหม่นะจดหมายนะเยอะนะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ เงียบเลยอ่ะ
อ๋อ
หนูไม่เคยเปิดบ้าน เพราะว่าไม่รู้ว่า
อ๋อ
แต่ว่าเป็นบุญคุณกันอยู่ค่ะ ที่พี่ดูมาทำบ้านให้ก็เลยต้องเปิด เขาเรียกอะไรนะ
แลกกับการมาตีให้ครัว
ใช่
นะ
ถ่ายเลยก็ได้ไม่ต้อง
เอออะไรอย่างเงี้ยเล่าไปแล้วก็โดนบูลลงบูลลี่เป็นเด็กถามอะไรก็ได้หรอ
ได้หนูได้เลย โยนมาได้เลย
เอาแล้วนะ
ได้
เขาพูดเองนะคะ
โยนได้เลยหนูยินดีมากไหนๆจะเปิดบ้านทั้งทีนึงมันก็ต้องไปให้หมด
แฟนคลับห้ามดราม่า ได้อะไรอย่างนั้น
แต่อย่าขึ้นชั้นบนก็พอหนูขอแค่นี้หนูเอาข้างล่างนั่นแหละขึ้นไปเก็บข้างบน
ได้ แต่เดี๋ยวเขาจะถามว่าขึ้นข้างบนได้ไหม
ไม่ได้
แล้ววันนี้ตอนเย็นๆคุณไมค์เขาจะมาไหมเล่า อยากรู้ว่าทำไมเขาถึงต้องใส่เสื้อกล้ามตลอดเวลา
เพราะว่าก้าวเขาใหญ่ไงแม่
เป็นไรเออเสื้อกล้ามคุณไมค์มีกี่ตัวอยากรู้
ไม่มีเสื้อแขนยาวเลยดีกว่า
เอออยากทราบเรื่องนี้